ที่เกิดแห่งอาหาร ภิกขุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ เพื่อความตั้งอยู่ได้ของสัตว์ผู้เกิดแล้วบ้าง เพื่ออนุเคราะห์สัตว์ผู้กำลังแสวงหาที่เกิดบ้าง อาหารสี่อย่างอะไรเล่า สี่อย่างคือ อาหารที่หนึ่งคืออาหารคำข้าวหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม อาหารที่สองคือผัสสะ อาหารที่สามคือมโนสัญเจตนา อาหารที่สี่คือวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้แลมีอยู่ เพื่อความตั้งอยู่ได้ของสัตว์ผู้เกิดแล้วบ้าง เพื่ออนุเคราะห์สัตว์ผู้กำลังแสวงหาที่เกิดบ้าง ภิกขุทั้งหลายก็อาหารสี่อย่างเหล่านี้มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด และมีอะไรเป็นแดนเกิด ภิกขุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้มีตัณหาเป็นเหตุให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องกำเนิด และมีตัณหาเป็นแดนเกิดแล